ไปเลย
ระวังหัวเด้อ
อย่าเข้าไปใกล้ดิ เดินเลยไม่ต้องสั่ง โยนไปฮะ
เดินหน้าไป เดินหน้าไป เดินหน้าไป
ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วไม่ยอม
เดินหน้าไป เดินหน้าไป
เออ
เดินไป ผมนั่งลง
นั่ง
ผมนั่งลง ผมลง ผมนั่งลง เออฮะผม
เอาโยนโยน
เอานี่ฮะเอานี่ โอ้ฮะ เอานี่ฮะเออฮะ โอ้ เออฮะ
ตีก่อน
ไอ้บึนกลิ่นคือ
จะตีก็ได้
กูได้ว่าอย่างเดียวเขามักจะตายเอ้ย
พอแล้วโยนยามากินเลย
เอา
เนี่ยอายุเท่าไหร่
ลุก โอ้ย
เอากินเลย
ยังไม่ยอมครับอาการของพี่โก้นี่ยังไม่ยอมนะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม
เอาทำที่จับล่าง
<coughs> วันนี้เรามาฝึกครับ ควานใหม่ของพี่โก้นะครับ ไม่ใช่ควานใหม่ควานเก่าเนาะ แต่พี่โก้ตกมัน4 เดือนครับนี่ก็หายตกมันแล้วก็ฝึกเข้านะครับ เข้าคนเดียวนะครับหอกหักไหนอันไหนเอาหอกมาดูสิ
หก
<laughs> เมื่อเช้าเรามาใส่ปอกกันครับ นะ <laughs> เล่นสักหอกหักเลย
ไอ้หก
ใช้ของเล่นนะครับนี่
ไปได้ไปได้
ดูครับ พอนโมนี่ใส่จนหอกหักเลย พี่โก้ทำหอกหัก ต่อไปก็สร้างความสัมพันธ์นะครับ
หูดี
บอกว่าเวลาเจ้าถือเจ้าถือหอกจะถือเหม็นเนี่ย
เขา
มันเป็นแบบนี้
<coughs>
มีเส้นเนาะ
พี่โก้เป็นช้างที่ฉลาดนะครับเป็นช้าง
เจ้าเคยเล่นกระบี่กระบอกป่ะ
อันนี้เขารู้นะครับว่าเราอยู่หลายคนนะครับการทำแอบแล้วนะครับ
จ้วงแทง นี่คือจังซี่ปุ๊บ ยามเขาไป ถ้าว่าเขาไป
แต่พออยู่คนเดียวครับเล่นหนักเลยครับ
ให้มันขนาดนั้น
พออยู่คนเดียวเล่นซะหอกหักเลย
ไว้ให้มันแทงขึ้นเลย เจ้าจะถือตรงกลางตรงกลางมันไปไม่ได้ แทง
อ่ะเดี๋ยวเราถอยออกมาเดี๋ยวเราหาวิธีเข้าครับเพราะว่า
ถ้าเจ้า จะได้
อยากจะให้ทั้งสองคนนี้เขาได้ลองกันครับ
ต้องไปหาอันเงาๆที่กินเลยคุณ
อ่ะอันนี้คนไทยกำลังติวเข้มติวเข้มเลย
ต้องย่างเดียว ตอนเลย
ได้มื้อนี้ได้เปิดแท้2 บาทอยู่
หูอยู่เจ้าแต่เจ้าชนะมันจะคือเจ้ายางตอนไปเลย
คนไทย มันมวยเลยนะมันมวยเลยครับติวเข้ม
เจ้าว่าโซมาสุดละ
คนไทยกำลังติวเข้มอยู่ครับ
เอา เนี่ยเขาตอนไปเลย ไปยังเข้าไปเห็นยัง คุณหาประมาณ 3-4 วาคุณจะวิ่ง
เดี๋ยวเราต้องให้ แม่มันย่อยออกบนนั้น
ครับผม เอาต้นเข้าไปเลย
พี่โก้ก็ยังรออยู่พี่โก้ก็
หัวข่อยกระด้างกับหน้าผากกระดาน
ถอยไปแบบสูงมันแล่นเข้ามาเขาอยู่สิ
รอ มาลองกันมา
นายทุนเขาว่าเจ้าไปแท่งยังกระดานข่อยไปแท่งกระดานมันไปถึกเองมัน
มาพี่โก้ว่ามาเข้ามา
แทง
พร้อมยัง มา
เฮ้ยนายมาสิเฮ้ย
ไอ้บุญกลิ่นแล้วตัว
นายมาสิ เรียกเราไปเราไม่ไปอ่ะ
ในวันนี้เราจะมาอยู่เป็นเพื่อนของพ่อนโมกันครับสักครู่ครับให้เขาได้เข้ากับพี่โก้ให้ได้ก่อนนะเพราะว่าพี่โก้ หายตกมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาวิธีให้
แต่ท่านไม่เสียง ห้ามสั้น
ทั้งสองคนได้ รู้จักกันก่อนนะครับ
เขาห้ามสั้นด้วยเสียง
เดี๋ยวเราปรึกษากันแป๊บนะครับ
มันก็หู
เดินมาไป เดินเลย
โอ้ยนั่นเนี่ยบูเนื้อขนาดนี้
โอ้ม
นี่เอิ้นว่าสร้างสลัด
โอ้มนะลูก
ไม่เพียงควันมานะ เท่า
ของมา อะไร
พี่โกตกมันเลยนะครับ
เสียชีวิตของเขา
ฮะบะผ่านเหรอ ตันพัน
ลาดูได้เลย
เราบ่เคยกับประสบการณ์เลยเอ้ยสอนเขาเอ้ยกันเอ้ย
มาแล้ว เอาพี่โก้ เนี่ยเดินหน้าไป ไป เนี่ย ไป เอาแล้ว เอ้ยคอเลยนั่งลง
โอมนั่งลูกเดินหน้าไปโอมนั่งลูกโอมนั่งลง โอมนั่งลง
นี่ครับความฉลาดของพี่โก้นะ
โอมลง
คือวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือ พ่อนโมยังเข้าคนเดียวไม่ได้ครับเอาแล้ว
อ๋อ
ถ้าอยู่คนเดียวก็พี่โก้ใส่เลยนะครับ
อ๋อนี่
ถ้าอยู่เยอะๆพี่โก้ยอม
อ๋อนี่ อ๋อเรา
การที่เราจะอยากจะเป็น
อ๋อนี่ฮะ
ควานหรือเลี้ยงดูแลเขา
อ๋อนี่ฮะ
เขาต้องเชื่อใจเราเราต้องเชื่อใจเขา สำคัญคือเราต้องใจกว่าเขานะครับ
คุณจะแต่หลอนของไหน
<coughs>
คุณจำได้เออ
พี่โก้ก็ยังมีอาการนะครับตกมันอีกแล้วนะครับ เป็นช้างที่สมบูรณ์
ตอนแรกแห้งแล้วตอนแรกแห้งแล้วตอนนี้ออกอีก
เพราะว่าเขาโดดใส่ควานนะครับโดดใส่ถ้าทุกเชือกครับผมถ้าร่างกายสมบูรณ์นี่ถ้าโดดใส่บ่อยๆโดดใส่บ่อยๆนี่ น้ำมันก็ออกนะครับ อันนี้ก็หายอีกแล้วนะครับ ออกมีกระจู้นะครับ แต่นี่แห้งอีกแล้ว คือถ้าอยู่คนเดียวนะครับถ้าอยู่คนเดียวพี่โก้ไม่ยอมนะครับ แต่ถ้ามาหลายคนนี้ พี่โก้ยอมพี่โก้ฉลาดนะครับพี่โก้รู้ว่าแพ้นะครับ แต่การที่เราจะจับเขาได้นะครับเลี้ยงเขาได้เราต้อง สู้คนเดียวครับ
อันนี้จะแม่ก็หา มันเอากำลังกลัว
ไหวพริบคนเดียวคิดคนเดียวทำคนเดียวนะครับ เขาก็จะให้ใจเราเองครับ กว่าเขาจะเชื่อใจเรานะครับผม กว่าเขาจะเชื่อใจเราไว้ใจเรา เชื่อฟังเรา ก็จะประมาณนี้นะครับผม
รุม รุม รุมแจ๊บลงดิ
สายตาพี่โก้ยังไม่ยอมเลยครับ เมื่อเช้าปอกหลุดนะผมมาใส่ปอกนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าพี่โก้จะให้ใจนะครับผมสรุปว่าตอนนี้พี่โก้ยังไม่ให้ใจนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้กับควานใหม่นะครับผมพ่อน้องนโมนะครับ สู้ๆครับ ไหวพริบนะครับผมไหวพริบ ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะครับผมเราต้องใช้ไหวพริบนะครับ ใจรัก ก็มาเป็นกำลังใจให้กับพ่อนโมกันนะครับผมจะได้พาพี่โก้ออกเดินเที่ยวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ
นั่งลงดี